คุณหลวง
ดึกแล้วมานั่งทำอะไรตรงนี้หรือ
ฉันนอนไม่หลับค่ะ ก็เลยออกมาเดินเล่น ขอตัวนะคะ
เดี๋ยวสิ
คุณหลวงมีอะไรหรือเปล่าคะ ถ้าแม่นายออกมาเห็นเรายืนคุยกันเดี๋ยวจะเป็นเรื่องอีก
เรื่องวันนี้ฉันขอโทษแทนแม่บัวด้วย
คุณหลวงจะขอโทษทำไมคะ คุณหลวงไม่ได้ทำอะไรผิดสักหน่อย
ฉันผิดเองที่ทำให้แม่อ่อนต้องมาอยู่ที่นี่
คุณหลวงหมายความว่ายังไงคะ
คือฉันเป็นคนใช้มนต์เภตรานฤมิตทำให้แม่อ่อนต้องมาอยู่ที่นี่
งั้นแสดงว่าคุณหลวงก็ต้องรู้วิธีที่จะพาฉันกลับไปได้ใช่ไหมคะ
ฉันไม่รู้จริงๆฉันขอโทษพ่อยงเป็นคนสอนฉันใช้มนต์นี้
ถ้างั้นพ่อยงเขา
พ่อยงเรียนมนต์นี้มาจากเพี้ยเวียงแผนเรียนมาแต่วิธีใช้แต่ไม่ได้เรียนวิธีแก้
เออถ้าอย่างนั้นก็ไปถามเพี้ยเวียงแผนสิคะ
ฉันส่งคนไปตามแล้วแต่คลาดกันแต่แม่ออนไม่ต้องห่วงถ้าเจอเพี้ยเวียงแผนเมื่อไหร่จะให้คนพามาที่นี่ทันทีคิดว่าคงใช้เวลามินาน
ค่ะถ้าอย่างนั้นฉันก็โล่งใจอย่างน้อยก็มีวิธีที่จะพาฉันกลับไปได้จริงๆ
เห็นแม่ออนยิ้มได้ฉันก็โล่งอกฉันรู้สึกผิดมากที่ทำให้แม่ออนต้องเดือดร้อน
อันที่จริงคุณหลวงช่วยชีวิตฉันเอาไว้ด้วยซ้ำค่ะ
เยี่ยงไรหรือ
ก่อนที่ฉันจะหายตัวมาที่นี่ที่โลกอนาคตของฉันฉันกำลังถูกยิงค่ะ
ถูกยิง
ค่ะฉันคงตายไปแล้วถ้าคุณหลวงไม่ได้ใช้มนต์นั่นตอนแรกฉันถึงได้คิดว่าฉันกำลังฝันอยู่แต่ว่า <laughs> นานขนาดนี้แล้วฉันคงไม่ได้ฝันแล้วค่ะ
มิแน่ตอนแรกแม่ออนถึงได้พูดจาประหลาดนักนี่ฉันควรจะเชื่อจริงๆใช่ไหมว่าหล่อนมาจากโลกอนาคตจริงๆ
คุณหลวงไม่เชื่อก็ไม่แปลกหรอกค่ะขนาดฉันเนี่ยยังไม่อยากเชื่อเลยว่าฉันจะย้อนกลับมาอยู่ในอดีตสมัยรัชกาลที่สามป่านนี้คุณแม่เป็นห่วงฉันแย่แล้วค่ะ
ฉันขอโทษ
คุณหลวงไม่ต้องขอโทษแล้วค่ะ คุณหลวงก็หาวิธีที่จะช่วยฉันแล้วไง ฉันจะคิดซะว่า นี่เป็น vacation ของฉันกันละกัน
นี่หล่อนพูดภาษาอังกฤษได้ด้วยหรือ
ค่ะ ภาษาฝรั่งเศสก็ได้นะคะ แต่ว่าไม่ถนัดเท่าภาษาอังกฤษ
มินึกเลยว่าในอนาคต ผู้หญิงไทยจะเก่งเยี่ยงนี้
เก่งจนคุณหลวงต้องตกใจเลยล่ะค่ะ
BugabooInter